สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน คลิปนี้ก็พามาชมเด็กๆนะคะ เด็กๆกินวันนี้เอาไผ่เงินนะคะ มาให้กับเด็กๆได้กินกัน ทั้งนอกบ้านแล้วก็ในบ้าน แม่วาเคยนะคะ เคยแล้วก็ลองสังเกตดูว่าบางครั้งนะคะที่แม่วาตัดนะคะ ตัดเป็นยอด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 แล้วก็เอาไปให้ใส่ถาดนะคะ ไปให้กับเด็กๆในให้ลูกๆได้กินกัน แม่วาก็สังเกตว่าบางตัวเขาไม่ค่อยกินนะคะ ไม่ค่อยกิน แต่ถ้าแม่วาเอายกเป็นต้นไปนะคะ ยกเป็นต้นไปแบบนี้ ก็คือเขาชอบนะคะ ชอบมากๆ ส้มลายครามก็เหมือนกันนะคะ แม่วาเคยตัดแล้วก็เอาเป็นยอดนะคะ แล้วก็ใส่ชามนะคะ ไปให้เขาก็ไม่กินนะคะ แต่ถ้ายกไปทั้งต้นแบบนี้ก็คือกินชอบนะคะ ชอบกินทุกวัน ทุกครั้งนะคะ ถ้าว่าเด็กๆนะคะ เขากินต้นไผ่นะคะ ถ้าใบมันใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนมันไม่เหลือแล้ว มีแต่ใบแก่ๆ แม่วาก็จะเก็บนะคะ เก็บเอาไปพักฟื้นต้น ให้เขาได้แตกยอดออกมาใหม่ ก็ทำแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะ แม่วาก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ เพราะว่าพอเวลาต้นเขาช้ำหน่อยหนึ่ง แม่วาก็เอาไปพักฟื้น แล้วก็ไปบำรุงเขาใหม่ ก็จะแตกยอดใหม่นะคะ เป็นพุ่ม แล้วก็เอามาให้ลูกๆได้กินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำวนๆไป จนกว่าต้นเขาจะแก่นะคะ แก่แล้วก็ไม่ค่อยแตก ถ้าต้นแก่เหลือง ก็เด็กๆก็ชอบนะคะ นี่น้องพายุ น้องคาจิกิก็ชอบนะคะ เหมือนกันนะคะ แม่วาเอาตัดเป็นยอดนะคะ ใส่ชามให้น้อง น้องก็ไม่กินนะคะ ไม่กิน มันแตกต่างกันตรงไหนแม่วาก็ไม่ทราบนะคะ ระหว่าง เอ่อ ตัดเป็นยอดให้ได้กินง่ายๆ ก็ไม่เอานะคะ ไม่ชอบกัน ชอบแบบดึงนะคะ ออกแรงกินไปดึงไปนะคะ แบบนี้มันอาจจะได้ อ่า รสชาติอาจจะได้อรรถรสยิ่งขึ้นนะคะ แม่วาก็คิดไปเองนะคะ ก็แค่สงสัยนะคะ ยอดไผ่มันก็ มันก็คือยอดไผ่นะคะ แต่การกินกับการที่จะกินในชามหรือกินในถาด เด็กๆก็ไม่ชอบ ชอบดึงนะคะ กินจากลำต้นนี่เหมือนมันจะอร่อยแล้วก็ได้รสชาตินะคะ น้องพายุ น้องคาจิกิ แล้วก็น้องส้มนะคะ ถึงจะอยู่นอกบ้านนะคะ แต่แม่วาดูแล้วเขามีความสุขนะคะ แม่วาก็จะเปิดพัดลมให้เขาทุกวัน เขาชอบนะคะ นอนแล้วก็มีพัดลมโกกเขา เขาก็เวลาหิวเขาก็กินเล่น พอเวลาง่วงเขาก็พากันนอนเงียบเลยนะคะ แม่วาก็เปิดพัดลมให้เขาทั้งวันทั้งคืนนะคะ กลางคืนก็ยุงจะได้ไม่กัดน้องด้วยนะคะ มาดูเด็กๆ เอ่อ ในบ้านบ้าง เด็กๆชั้นล่างชอบนะคะ ชอบกัน ชอบมากๆ เหมือนกันนะคะ เหมือนกัน ไม่ว่าจะลูกๆแม่วานะคะ ตรงไหนห้องไหน ก็เหมือนกัน แม่วาสังเกตนะคะ เมื่อก่อนก็ประคบประงมนะคะ ต้นไผ่ก็เล็มนะคะ เล็มยอด แล้วก็ใส่ถาดไปให้ เอ่อ บางตัวก็มองแล้วก็เมินนะคะ ไม่สนใจ ไม่กิน แต่ถ้า ยกมาทั้งเป็นต้นแบบนี้นะคะ ลุมกันแย่งกันแบบนี้ก็คือเหมือนสนุกไปด้วยกินไปด้วยนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ แม่วาก็จะเอา มาให้ลูกๆกินสักครั้งหนึ่งนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้น ก็ดูนะคะ ดูว่า เอ่อ ต้นไผ่นะคะ ถ้าแตกงาม แตกเป็นยอดอ่อนเยอะๆนะคะ แม่วาก็จะเอามาให้ลูกๆกิน เขาจะได้ไม่เครียดนะคะ บางตัวก็ ขย้อนออกมานะคะ มีแต่ก้อนขนนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ต้นไผ่ ก็เป็นยานะคะ ยาชนิดหนึ่ง บางครั้งลูกๆแม่วาบางตัวนะคะ ไม่เคย เอ่อ ขย้อนก้อนขนออกมา ตอนนี้ก็ขย้อนออกมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่วาก็พามาชมเด็กๆนะคะ วันนี้กินยอดไผ่กัน ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ